อ้อไม่ได้อยากจะไปซ้ำเติมเขานะคะคุณ เราลองคิดดูว่าเป็นเราอะ ถ้าผัวทิ้งไปอะเราจะรู้สึกยังไง ให้มันพอดีดีกว่าสำหรับคนที่ติดตามเคสอบทองนะ อ่า ขอเบอร์ติดต่อคุณทนายด้วยค่ะใครคะทนายไหนคะอ้อไม่ใช่ทนายความ ให้แยกเป็นประเด็นไปเกี่ยวกับเคสอบทอง บางคนสะใจที่ผัวเขาทิ้งไปคุณลองคิดกลับกันสิ เออ อ้อไม่ได้จะซ้ำเติมเขาทุกเรื่องทุกราวไม่ใช่นะคะ แม่เขาเชื่อนักกฎหมายเขาเยอะเกินอันนี้ก็น่าจะใช่หรือว่าเป็นความมั่นใจของเขาด้วยหรือเปล่าหรือคนให้ข้อคิดด้านกฎหมายเขาด้วยหรือเปล่า ผมรู้จักครอบครัวเชื่อมจิตดีครับทักมาครับมีอะไรจะบอก เด็กใต้ป้ายสุราษฎร์ทัก inbox มาหน่อยค่ะอ้อไลฟ์อยู่อ้อจะหาช่องคุณไม่เจอถ้าคุณอยากบอกทักมาเลยจ้ะ นะ ถ้าคุณอยากบอกทักมาเลยเอาหลักฐานด้วย อ่าเพราะเวลาที่อ้อไปนำเสนออ้อต้องมีหลักฐานด้วย นะคะแต่อยากรู้ไหมอยากค่ะเรื่องชาวบ้านคืองานของเราและเรื่องบ้านนี้ก็คืองานของเรา จะเป็นเรื่องส่วนตัวกูไปอยู่แล้วเพราะอยากรู้มากๆเผื่อมีข้อมูลอะไร ที่มันน่าสนใจและประกอบกับคดีได้ นะคะคุณเด็กใต้ทัก inbox มาเลยค่ะเดี๋ยวอ้อจบไลฟ์อ้อจะเข้าไปคุยกับคุณนะคะอ่าแต่เรื่องราวของเขาเนี่ยถ้ามีหลักฐานด้วยยิ่งดีค่ะ ถ้ามีหลักฐานด้วยยิ่งดีค่ะ อัยการสุราษฎร์บางคนเป็นศิษย์ ด้วยหรือเปล่าอ้อไม่รู้ค่ะอันนี้อ้อไม่ทราบว่าเป็นศิษย์ไหมแต่ว่า กระบวนการทางพม.มันช้าเพราะอัยการไม่ให้ความร่วมมือเท่าไหร่อันนี้ที่อ้อทราบมา อ้อไม่รู้อ่ะทุกคนต้องรอลองไปสืบในคลิปดูว่าเห็นหน้าอัยการท่านนี้หรือเปล่าอ้อก็ไม่ทราบ อ่า สำนักพุทธมีสาวกไหมไม่ทราบค่ะ แค่เขาแบบ คืออ้อมองอย่างเงี้ยสำนักพุทธอย่ามองว่าเป็นเรื่องความเชื่อของคนสองกลุ่มที่ทะเลาะกันไม่ใช่นะคะ ไม่หนีไม่หนีเขายังไปแจ้งความจับอ้ออยู่เลย เขายังไปแจ้งความดำเนินคดีใส่อ้อกับอ้ออยู่เลยค่ะ ชอบคุณอ้อออกรายการพูดดีมีเหตุผล นั่นคือในรายการ ร่างจริงกายหยาบอยู่ตรงนี้ค่ะ อันนั้นกายทิพย์ กายหยาบอยู่ตรงนี้ค่ะอันนั้นกายทิพย์ในการทำงานค่ะ อันนี้กายหยาบของแท้ค่ะ ในนี้เลอะสุดแล้ว ในรายการอ้อพูดไม่เยอะหรอกแต่อ้อพูดอะไรแล้วให้คนจำ นั่นคือสไตล์การทำงานของอ้อเองเพราะว่าหนึ่งเรา เวลาเราออกสื่อเนี่ยเวลาออกรายการก็จะต้องมี ผู้มีความรู้หลากหลายด้านเข้ามานั่งด้วยกันซึ่งอ้อเองไม่ได้มีความรู้ในด้านศาสนาอยู่แล้ว นะคะรู้งูปลาปลาแหละอาจจะรู้ว่ามึงสอนไม่ถูกแหละแต่ให้เข้าไปลึกแบบเหมือนพระมาเออเหมือนพี่มหาหมีอ่ะก็ไม่ใช่ นะคะแต่เราก็จะนั่งฟังเราเป็นผู้ฟังที่ดีค่ะเราต้องนั่งฟังก่อนนั่งฟังว่าเอ๊ะใครคนนี้พูดอะไรมีประเด็นอะไรพอถึงคิวเราปุ๊บเราก็ฟาดไปจุกๆสั้นๆได้ใจความแต่คนจำ เออ ไปช่วยคุณหนุ่มด้วยค่ะวันนี้โหนกระแส ถ้าฉันไปฉันคงกรี๊ดอ่ะ ชอบกายหยาบเนาะ กายทิพย์ไม่ชอบ โอ้ยบ่าวสุรศาสตร์นี่เนาะ ดิฉันไม่ได้ชื่อเต็งหนึ่งค่ะดิฉันชื่อต้นอ้อ ยังบอกไปนอนอีก นิทานเหรอคะ เออมีคนเอาไปลงเต็มเลยอ่ะไม่คิดว่าจะเป็นไวรัลขนาดนี้ นิทานก่อนนอน วันนี้คุณซูมแล้วหรือยัง ซูม ซูมแล้ว มันก็มีคนที่ชอบด้วยแหละนิทานกับคนที่ไม่ชอบว่าอ้อเล่นเยอะไป ไม่ได้เล่นค่ะนั่นน่ะจริงจังแล้ว เดี๋ยวรอฟังเพลงเหรอ คืนนี้น้องแอดมินมาร่วมคุยไม่ค่ะไม่ค่ะเขาต้องทำงานค่ะ นิทานพ่อและอุ๊ย นิทานเหรอ คือ การละครั้งหนึ่งนานมาแล้ว นิทานเรื่องนี้ ไม่ยืนยันแหล่งที่มา คำว่านิทานก็คือนิทาน ค่าตัวแพงไหมคืออะไรคะค่าตัวแพงไหม อ่ะ การละครั้งหนึ่งนานมาแล้วนะคะมีบริษัทแห่งหนึ่งชื่อว่าบริษัท เชื่อมใจ ไม่ใช่ไม่ได้ มีบริษัทแห่งหนึ่งชื่อว่าบริษัทงูเขียวมาร์เก็ตติ้งจำกัดนะคะ แก๊งงูเออไม่ใช่ บริษัทงูเขียวมาร์เก็ตติ้งจำกัดนะคะก็ มีบุคลากรมากมายนะคะซึ่งพนักงานบริษัทเนี่ยเขาก็จะมักจะแบบแข่งแย่งชิงดีกันอยู่แล้ว เออ บริษัทงูเขียวมาร์เก็ตติ้งเนี่ยนะคะก็จะมีพนักงานหลากหลายแผนกนะคะที่จะทำผลงานแข่งกัน ท่านประธานท่านประธานบริษัทงูเขียวก็ ก็ดูแลลูกน้องแหละนะคะแล้วก็เมียท่านประธานด้วยนะคะ อ่า กลุ่มพนักงานเนี่ยฝ่ายการตลาดนะคะเขาจะมีเขาจะมีแบ่งเป็นกลุ่ม A B C เพื่อให้ทำโปรเจกต์นะคะว่าเอ้ยโปรเจกต์การตลาดดูซิว่าเป็นยังไงนะคุณจะทำการขายยังไงนะคะ อ่า ด้วยที่ เอ่อ พนักงานนะคะที่ชื่อน้องเอ่องูดินนะคะน้องงูดินเนี่ยน้องงูดินเนี่ยก็ พยายามที่จะ ให้ตัวเองโดดเด่นเพื่อจะได้ up level ให้เจ้านายเห็นว่าตัวเองนี่มีความพยายามในการทำงานนะ เออน้องงูดินเนี่ยมีการพยายามในการทำงานนะ นะคะเพื่อจะได้ให้ติดทีม top งูดินเนี่ยเขาจะอยู่ในกลุ่ม C ซึ่งเป็นกลุ่มที่แบบพนักงานที่แบบมาใหม่ ที่ยังไม่ได้มีผลงานเท่าไหร่ นะคะอ่าแล้ววันนั้นเนี่ยเขาพยายามที่จะ upline เข้าไปอยู่กลุ่ม A ให้ได้อ่าโอเคแหละคนในกลุ่ม A ก็อยากจะช่วยผลักดันว่าให้เขาเนี่ย จะได้เข้ามาในกลุ่ม A เพื่อจะได้แบบมีผลงานจะได้เป็นที่รักใคร่ของเมียท่านประธาน ก็ดันโผล่เข้าไปสวดลวดซาลาดเข้าไป ก็มีคนหมั่นไส้งูดินไง เอองูดินก็ถูกกดดันจากเพื่อนๆร่วมงานน่ะ จากงูสิงเอยจากงูเห่า จากหางกระดิ่งอย่างเงี้ย ลุกลุมลุมงูดินเลย งูดินก็ไม่รู้จะทำยังไง โดนรังแก ร้องไห้คนเดียวโดนรังแกทำไมฉันต้องโดนอีนางงูเห่ารังแก ทำไมฉันต้องโดนผู้งูสิงลุมจิกลุมกัดฉัน งูดินก็ไม่รู้จะพึ่งใคร เลยทักเข้าไปหาท่านประธาน ท่านประธานคะ งูดินถูกรังแก งูดินถูกใส่ร้าย งูดินไม่ได้เป็นคนแบบนั้นงูดินไม่ได้เป็นคนแบบนี้งูดินแค่อยากทำให้ ลูกของท่านประธาน เมียท่านประธานเห็นความสามารถของงูดิน ก็เริ่มทักคุยกันบ่อยไง มีอะไรก็จะฟ้องท่านประธาน ท่านประธานคะ วันนี้อีนางงูสิงมันแซะงูดินอีกแล้ว บลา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 ไป ไอ้กลุ่มกลุ่มพนักงาน เอ บี เอ บี นะก็รู้สึกว่าเอ๊ะ อีนางงูดินเนี่ย มันทำไมก็ลอกก็ติดท่านประธานจังทำไมแบบกุ้งงิ่งงิ่งแบบเหมือนอะไรแบบ คุยกันสนิทเชี่ยกระลุ่งกระลิ่งอะไรเงี้ยซึ่งมันดูไม่เหมาะสมนะ อ่า เรื่องก็น่าจะถึงหู เมียท่านประธานหรือเปล่า นะ อ่า งูดินดันไปไลน์หาตอนตีหนึ่งตีสอง เมียท่านประธานเลยไปแอบเห็นหรือเปล่า ก็เลยวีนแตก ไม่ได้ไล่ออกเลยนะแต่ว่า พูดให้พนักงานทุกคนรู้ว่าอีนางงูดินเนี่ย มันมาคุยเหมือนแบบ ทุงงิงกุ้งงิงกับท่านประธานอะ เป็นพนักงานอะไรทักมาหาตอนตีหนึ่งตีสอง ก็เลยบอกให้หยุดพฤติกรรมนี้นะ งูดินก็ถูกเพื่อนร่วมงานลุมสาบลุมด่า เธอไปยุ่งทำไม เขามีเมียแล้วนะเขามีลูกแล้วนะการที่เธอไปคุยอย่างเงี้ยมันเหมาะสมเหรอ แต่ก็มีคนบอกมาอีกว่า ท่านประธาน ขับซาเล้ง เข้าไปกระท่อมหลังหนึ่ง แล้วมีคนแถวนั้นเห็น ซาเล้งมีหลังคาติดแอร์ ติดกระจกทึบสีขาว ไม่รู้ซาเล้งอะไร แต่ก็ไม่เห็นว่าไปกับใครแต่เข้าไปตรง ตรงนั้น แต่ไม่รู้ไปกับใคร ไม่มีใคร confirm ได้ จนเรื่องมันบานปลายงูดินถูกกดดันถูกด่าปุ๊บงูดินก็เลยออก แต่พองูดินจะออกปุ๊บท่านประธานเป็นเดือด ด่าแบบ เขามาช่วยงานเราขนาดนี้เขามีจิตใจดี ทำไมต้องไปว่าให้เขาอย่างนั้นคือขึ้นน่ะจากคนที่ไม่เคยขึ้นน่ะ ทำไมต้องไปว่าเขาอย่างนั้น เขาอุตส่าห์มาช่วยนะ ดูสิ เป็นเดือดเป็นร้อนฉะในไลน์กลุ่มด้วยฉะเมียท่านประธานด้วย แล้วไปว่ากันอย่างนี้เขาได้ยังไงเขาทำอะไรผิดเขาไม่ทำอะไรผิดเลยบลาบลาบลาไปเป็นเดือดเป็นร้อน เรื่องนี้ไม่ได้นานนะ ไม่ได้นานไม่ได้นานหรอก เออ พนักงานคนนั้นที่ชื่องูดินก็ทนแรงกดดันไม่ได้ ก็เลยต้องออกไปจาก บริษัทงูเขียวมาร์เก็ตติ้ง นะคะ อ่า กลุ่มพนักงานทุกคนก็ลุมด่าลุมสาปอ่ะ แต่ที่ คนเขาเห็นท่านประธานขับซาเล้งมีหลังคา เข้าไปที่แห่งหนึ่งเนี่ยเขาไม่รู้ว่าไปกับใคร เออเป็นที่อโคจรหน่อย แต่เราไม่รู้ว่าไปกับใครไง เออ นั่นไง แต่มีคนจำได้ว่าซาเล้งนี้เป็นซาเล้งประจำบริษัทที่ท่านประธานชอบขับ นั่นไง ไม่รู้ ว่าไปกับใคร เออ ไม่รู้แต่มีคนยืนยันว่าเป็นซาเล้งประจำบริษัทนะที่ท่านประธานชอบขับ ตอนนี้ก็ตามหาตัวคนนั้นไม่เจอเลย พอออกไปแล้วแต่ เราก็ไม่รู้ว่า นะไม่มีใครรู้ได้ว่าสุดท้ายแล้วท่านประธานยังคุยกับ พนักงานที่ชื่องูดินอยู่ไหมตั้งแต่เมียท่านประธานไล่ออกไป อ่า ไปบ่อยไหมดิฉันไม่ทราบค่ะ มันเป็นนิทานมันเป็นนิทาน มันคือนิทาน อืม ถ้าเป็นแค่พนักงานธรรมดาทำไมต้องโกรธเป็นฟืนเป็นไฟ ถูกไหม เป็นพนักงานธรรมดาทำไมคุยไลน์กันตีหนึ่งตีสองตีสาม อ่า เห็นไหมคะ ท่านประธานไม่รักษาศีลห้าเลยนะ เออ ท่านประธานรักษาศีลห้าได้ไหม ไม่ได้ นิทานเรื่องนี้ก็จบไป นะงูดินก็ลาออกไป ซึ่งตอนนี้นะคะ มีนารีพิฆาตกำลังตามหางูดินอยู่ ว่างูดินตัวนี้อยู่ที่ใด คิดว่าเขาจะกล้าออกมาเจอนานารีพิฆาตหรือเปล่า คงไม่กล้า แต่ทราบมาว่างูดินคนนี้มีข้อมูลเยอะมาก แอบถ่ายรูปอะไรไว้อยู่ในนั้นเยอะมาก งูดิน งูดินถ้ามีตัวตนทักมาหาดิฉันหน่อยนะ ดิฉันอยากรู้ งูดินโดนแจ้งความไหมไม่ค่ะไม่ค่ะ งูดินโดนไล่ออกแล้วค่ะ เขาก็คงจะแค้นเมียท่านประธานมาก เขาบอกว่าเขาไม่ได้มีอะไร อันเนี้ยทางเราก็ไม่รู้หรอกว่างูดินมีอะไรกับประธานบริษัทหรือเปล่ามันเป็นแค่เรื่องเล่า มันเป็นแค่เรื่องเล่า เออ ถ้ามันไม่ใช่ งูดินติดต่อมาหาพี่อ้อนะ อุ๊ย มันเป็นแค่เรื่องเล่า ถ้ามันไม่ใช่ ว่าบทละครนี้มันผิดเพี้ยน งูดินทักมาได้นะ มาแก้ไขนิทานได้ว่ามันเป็นยังไง นะคะ ถ้างูดินคิดว่าเรื่องนี้มันเป็นเรื่องที่ เฮ้ย เป็นนิทานที่เขียนไม่ตรงอ่ะ งูดินทักมาได้เลย เดี๋ยวพี่อ้อแก้ไขให้ ถูกปะคะ ทักมาไม่ต้องกลัวค่ะ อ่า รอซื้อ ไม่ได้รอซื้อ ดิฉันคิดว่างูดินคงจะแค้นเมียท่านประธานเหมือนกันแหละ นะคะ เออ แต่ว่าถ้านิทานเรื่องนี้มันเล่าไปผิดเพี้ยนไปก็งูดินทักมาได้ค่ะ แก้ไขได้ค่ะ เกี่ยวกับนิทานเรื่องนี้ ถ้าจริง ถ้าเรื่องจริงต้องทักไหมคะ คืออะไรคะ ถ้าเรื่องจริงทักมา หมอบีเคยพูดเรื่องนี้ อุ๊ย หมอบีพูดเรื่องอะไร ฉันเล่านิทานอยู่ งูดิน ประธานนึกว่าจะหล่อ นึก นึกว่าโนบิตะ รูปเมียท่านประธานตอนแต่งงานน่ะ สมัยนั้นเขานิยมใช้รองพื้น รองพื้นสีเขียวผสมสีเทาเหรอวะ ฮะ ไม่ สมัยนั้นเขาชอบใช้รองพื้นสีเขียวผสมสีเทาเหรอ อ๋อ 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 ไม่ใช่ป่ะ ไม่ได้นิยมใช้รองพื้นสีเขียวสีเทาเนาะ มันเป็นเอง ตอนฉันเล่านิทานเธอดูหน้ามหามีสิ ขำกูใหญ่เลย <laughs> ใครเคยเห็นมหาหมียิ้มแบบนี้ไหมล่ะ เรื่องข่าวหัวหน้าอัยการไม่เข้าประชุม ยังไม่ทราบเหมือนกันค่ะ เดี๋ยวต้องเช็คก่อน น่าจะเป็นเรื่องจริงแหละ เพราะว่าซอน่าจะได้ข้อมูลอะไรมา ถ้าไม่ใช่เรื่องจริงซอก็ไม่ลงอะค่ะ หมอบีเคยพูดถึงพ่อแอบไลน์หากิ๊กไปทั่ว เอ้า จริงเหรอ เห็นทนายอนันต์ชัยโพสต์ด้วย พี่เปียกโพสต์อะไรอ่ะ ทนายอนันต์ชัย โพสต์เรื่อง อ่าเดี๋ยวอ่านให้ฟังผมได้ยินมาว่ากรณีเจ้าของลัทธิเชื่อมจิตอัยการจังหวัดคุ้มครองสิทธิและช่วยเหลือทางกฎหมายและการบังคับคดีจังหวัดสุราษฎร์ธานีไม่ให้ความร่วมมือกับสำนักงานพัฒนาสังคมสงเคราะห์ พัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดสุราษฎร์ธานีเช่นไม่ร่วมประชุมไม่ให้ความเห็นแถมยังบอกว่าไม่เห็นด้วยที่จะยื่นคำร้องต่อศาลเยาวชนและครอบครัวจังหวัดสุราษฎร์ธานีแม้แต่การยื่นคำร้องต่อศาลเยาวชนและครอบครัวจังหวัดสุราษฎร์ธานีในครั้งนี้อัยการก็ให้ก็ไม่ให้ความร่วมมือสำนักงานพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดสุราษฎร์ธานีต้องพึ่งตนเองยื่นคำร้องเองจึงทำให้ล่าช้าจนถึงทุกวันนี้จริงหรือไม่ครับ ถ้าจริงผมอยากถามท่านอัยการสูงสุดว่าทำไมจึงเป็นเช่นนั้น มีอะไรกับลัทธิเชื่อมจิตหรือไม่อย่างไรเพราะอะไร ถ้าสำนักงานพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดสุราษฎร์ไม่มีอัยการช่วยเหลือมูลนิธิทนายกองทัพธรรมยินดีเป็นทนายความให้ครับบอกมาได้เลยครับมูลนิธิทนายกองทัพธรรมมีบุคลากรพร้อมครับ ที่จะช่วยเหลือเต็มที่ไม่มีค่าใช้จ่ายครับขอให้บอก แม่เราน่าจะไปทัวร์ลงที่เราน่าจะพารถทัวร์ไปที่แอปฟ้าของอัยการจังหวัดสุราษฎร์ธานีดีไหมเนาะ ไหนขอดูซิ นะ ไหนดูซิ สำนักงาน อัยการ จังหวัด อืม สุราษฎร์แปลว่าเรื่องที่ซ้อลงลงคือเรื่องจริง อ่า ธานี ไป ไหนเพจอยู่ไหน ดูสิ ขอดูหน่อย เห็นมีคนเคยลง อัยการจังหวัดค่ะอัยการจังหวัดค่ะ เดี๋ยวนะคะเดี๋ยวเอาให้ดูนะคะ อ่า เห็นมีคนแท็กในเพจอีซอ นะคะว่า สักครู่นะ เห็นไหมเห็นเพจกันไหม ถ้าเป็นเรื่องจริงนี่คือแย่มากนะคะ ถ้าเป็นเรื่องจริงนี่คือแย่มากเลยนะคะเป็นลูกศิษย์หรอ คือคุณไม่ทำอะไรเลยอ่ะฝั่งนั้นเขาก็ยิ่งได้ใจ นะคะ หาไม่เจอเออตอนแรกอ้อยังเห็นอยู่เลยนะคะ ตอนแรกยังเห็นอยู่เลยตอนนี้ไม่เห็นแล้ว เป็นลูกศิษย์ด้วยเหรอ อ่ะใครเห็นใครเห็นแอปฟ้า อัยการจังหวัดอ่ะนี่ไงเห็นแล้ว อ๋ออัยการคุ้มครองสิทธิ์สุราษฎร์ธานีค่ะ ต้องพิมพ์อย่างนี้ในแอปฟ้าว่าอัยการคุ้มครองสิทธิ์สุราษฎร์ธานี ไหนดูซิ มีทัวร์ไปลงหรือยัง ยัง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 ปลอดภัยอยู่